สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะมาพบโมเมขายที่ดินอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะโมเมขายที่ดินนะคะ อยู่คลอง14นะคะ ตรงนี้นะคะเรียกว่าตำบลบึงศาลอำเภอองครักษ์จังหวัดนครนายกนะคะ ที่เห็นอยู่ด้านหลังนี้นะคะ คือที่ดินที่เมประกาศขายนะคะ ขนาด 100 ตารางวานะคะ เดี๋ยวเมจะแพนกล้องนะคะ ให้ทุกท่านนะคะ ชมบรรยากาศของแปลงที่ดินนะคะ อันนี้คือบรรยากาศยามเช้านะคะ บริเวณรอบๆนะคะ จะมีหมอกขาวๆเต็มไปหมดเลยนะคะ อันนี้คือแปลงที่ดินที่เมย์ประกาศขายนะคะ ใครนะคะที่ชอบบรรยากาศโล่งๆนะคะ แนะนำเลยนะคะที่นี่เลยนะคะคลอง14ตำบลบึงศาลอำเภอองครักษ์จังหวัดนครนายกนะคะ ตรงนี้ก็จะมีต้นตาลด้วยนะคะ นี่นะคะ ต้นตาล ตรงนี้นะคะขนาด 100 ตารางวานะคะ เป็นโครงการเก่านะคะ ขายอยู่ที่ 690,000 บาทนะคะ เจ้าของประกาศขายนะคะ ค่าภาษีค่าโอนนะคะ ทางผู้ขายนะคะ เป็นผู้รับผิดชอบนะคะ ที่ดินแปลงนี้นะคะ อยู่หลังวิทยาลัยเซนต์เทเรซานะคะ วิทยาลัยเซนต์เทเรซาอยู่ทางด้านนู้นนะคะ ที่ดินแปลงนี้นะคะ จะหันหน้าไปทางด้านทิศตะวันตกนะคะ ตรงนี้นะคะก็เป็นถนนสาธารณะนะคะ กว้างประมาณ 10 เมตรนะคะ ห่างจากถนนรังสิตนครนายกถึงแปลงที่ดินนะคะ ประมาณ 2.5 กิโลเมตรนะคะ นี่นะคะ บรรยากาศของแปลงที่ดินยามเช้านะคะ บรรยากาศดีมากๆเลยนะคะ ใครที่ชอบความเงียบสงบนะคะ ที่นี่เลยนะคะ ที่ดินแปลงนี้เลยนะคะ แนะนำนะคะ ถ้าลูกค้าท่านไหนสนใจนะคะ สามารถเข้ามาชมที่ดินแปลงนี้ได้นะคะ หรือจะทักเข้ามาสอบถามเมย์ได้นะคะ หรือจะ add ID Line เมย์นะคะ 0924982979 ค่ะ นี่นะคะ บรรยากาศยามเช้านะคะ ที่คลอง14ค่ะตอนเช้าๆนะคะ ก็จะมีหมอกปกคลุมนะคะ ส่วนน้ำไฟนะคะ รอขยายเขตนะคะ นี่คือบรรยากาศโดยรอบนะคะ สำหรับวันนี้เมลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ